สวัสดีครับพบกับผมวินรถตู้รถตู้เกรด A ที่คุณมั่นใจมาแล้วครับหน้ายาวเรียงรายกันเข้ามาอีกแล้วนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำสปาเลยครับมาปุ๊บรีวิวปั๊บตามฉบับของวินรถตู้นะครับสวยคุ้มค่าน่าใช้แน่นอนขอแนะนำเลยครับคันนี้ Toyota COMMUTER สองจุดแปด GL ปี สองพันยี่สิบ เลยครับเลขไมล์คันนี้เพียง แปดหมื่น เท่านั้นเองรถวิ่งน้อยมากๆครับรถหน่วยงานเช็คระยะศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับคันนี้นะครับเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งไม่เกินห้าสิบโลครับคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับป้ายแดงออกห้างคันนี้ล้านสามกว่าแต่วันนี้ราคาค่าตัวคุ้มๆไปเลยนะครับเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้ดาว สองแสน ผ่อน หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบสอง งวดจัดไปเลยครับที่สุดของความคุ้มแบบนี้นะครับห้ามพลาดเลยเบอร์โทรด้านล่างครับศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้านะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทยเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับสะดวกสบายมั่นใจได้นะครับต้องซื้อรถกับวินรถตู้ครับคุณจะได้แต่รถตู้เกรด A ไว้ใช้แน่นอนนะครับเข้ามาเรียงรายกันมาเยอะเลยหน้ายาวตอนนี้ขายดี high season ด้วยหารถตู้สักคันไว้ใช้นะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนเส้นสายรายละเอียดตัวรถคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดรถตู้สวยๆคันถัดไปที่เข้าใหม่นะครับไปกันเลยครับคันนี้นะครับได้เป็นโฉม new นะครับโฉมหน้า new นะฮะหน้าใหม่ไฟหน้า multi reflector นี่ครับชุดไฟดีไฟเลี้ยวครบชุดในตัวเลยกระจังหน้านะครับโครเมียมสองชั้นสวยๆตัดสลับกับโลโก้โตโยต้าชัดเจนผิวพรรณสันเหลี่ยมคมตัวรถนะครับนี่ฮะด้านหน้านะครับกระจังหน้านะครับไล่เรียงขึ้นมานะครับสันเหลี่ยมคมบริเวณฝากระโปรงหน้าสวยเดิมเห็นไหมฮะสวยตรงคมแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับรถทุกคันนะครับของวินรถตู้นะฮะเราคัดพิเศษเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ไม่มีชำรุดสูญหายนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ครับจะซื้อรถทั้งทีต้องซื้อรถกับบริษัทที่ไว้ใจได้นะครับวินรถตู้ประจำอยู่ที่เพชรยนต์เปิดทำการมาแล้ว ยี่สิบสี่ ปีครับบนพื้นฐานของความเป็นมืออาชีพนะครับเราขายแต่รถเกรด A เท่านั้นรถสวยเท่านั้นเลยครับเอามาขายนะครับรถไม่สวยเราไม่ขายว่ากันอย่างนี้นะครับไปกันต่อเลยนะครับคันนี้นะฮะได้เป็นนะครับด้านล่างล้อนะฮะได้เป็นล้อกระทะนะครับขอบสิบหกนะครับขยายขนาดใหญ่ขึ้นกว่าตัวเดิมพร้อมฝาครอบมาเรียบร้อยนะครับติดยางนะครับได้ยางเป็นโยโกฮาม่ามาให้แล้วนะครับดอกลึกๆใช้งานได้อีกยาวย้ำอีกครั้งนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำสปานะครับปีกนกโช้คอัพไม่รั่วไม่ซึมอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลยกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลยนะครับติดฟิล์มให้รอบคันแล้วกระจกข้างพับปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยเลยแบบนี้นะครับข้อสังเกตนะครับของตัวหน้ายาวเราจะได้เป็นนะครับกระจกมองข้างเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นนะครับยาวขึ้นด้านล่างก็จะมีเป็นกระจกมองมุมด้านล่างนะครับความปลอดภัยจัดเต็มช่วงล่างนะครับเขาปรับใหม่นะครับระบบ วี เอส ซี ต่างๆนะครับระบบช่วยการทรงตัวหรือการขับขี่นะครับเนี่ยถือว่าทำมาดีมากนะครับบล็อกนี้นะเดินทางใกล้เดินทางไกลหายห่วงเลยจะซื้อรถทั้งทีนะครับต้องซื้อรถแบบนี้ฮะนะครับคุ้มค่าแน่นอนคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ไม่แพงเลยนะครับตอนนี้ high season นะครับรถสักคันไปเดินทางกับครอบครัวนะครับทำทัวร์ต่างๆเนี่ยคันนี้เหมาะเลยนะครับเปิดออกมานี่เลยฮะด้านข้างนะครับตรงนี้แผงข้างนะครับเป็นดีไซน์ใหม่สวยนะครับได้เป็น Hard Touch นะครับวัสดุ Hard Touch กระจกเดิมแท้ Toyota รอบคันเลยนะครับบริเวณสปอร์ตเมทอาร์นะครับข้างขอบประตูสวยเดิม ผมพาดูแบบนี้ครับ ลูกค้าหลายท่านนะครับไม่ได้มาดูรถตัวตัวเองนะครับไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับผมพาดูจุดปะทะของตัวรถหลักๆนะครับซ้ายขวาหน้าหลังนะครับคู่หน้าด้านท้าย ด้านข้างนะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลนะฮะดูคลิปนี้จบตัดสินใจได้เลย ว่ากันอย่างนี้นี่ฮะนะครับตัวน็อตนะครับน็อตเดิมน็อตสวยนะครับไม่มีขันไม่มีไขขอบประตูสวยเดิมนะครับไม่มีพ่นสีสาดทับแน่นอนนะครับมั่นใจได้ ตรงบริเวณหูกรอน นี่ครับสวยเดิมเลยนะครับเบาะนะฮะได้เป็นเบาะสีเทานะครับเบาะหนังสีเทาตัวใหญ่ทรง bucket seat เรียบร้อยนะครับสวยตึงไม่ยุบไม่ขาดอยู่ในสภาพสมบูรณ์คอนโซลสะอาดสะอาดนะครับเช็คระยะศูนย์เป๊ะนี่เลยนะครับเลขครั้งละครั้งสุดท้ายนะครับเช็คมาที่ระยะ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นเจ็ด นะครับตอนนี้เลขไมล์แปดหมื่นเพิ่งวิ่งมา สามพัน โลจากระยะศูนย์ครั้งสุดท้ายนะครับที่เข้าศูนย์โตโยต้ามาโอ้โหนี่เลยครับมีคนตรวจเช็คให้เราเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะครับคันนี้ผมรับประกัน confirm เลยนะฮะคุ้มค่าแน่นอนนะครับเปิดออกมาด้านหลังโอ้โหด้านหลังยิ่งดีใหญ่ได้เป็นเบาะตัวใหญ่นะครับเบาะกับเบาะ captain seat ตัวใหญ่เป็นหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแปะชุดบนเท่านั้นเองจบเลย นะครับเบาะดีแล้วเบาะให้มาดีแล้วนะฮะได้เป็นหนังตัวใหญ่ด้านหลังนะครับสี่สามสามรวมสิบที่นั่งถูกต้องตามกฎหมายรับงานบริษัทได้เลยข้างหลังเป็นเบาะผ่าให้เรียบร้อยแล้วนะครับห้าสิบ ห้าสิบนี่ฮะสวยครบจบคุ้มแบบนี้ครับโอ้โหนี่ฮะ headroom สะอาดสะอาดติดม่านให้รอบคันนะครับกระจกบานใหญ่ สวยมาก นี่ฮะผมพาดูแบบนี้เลยนะครับเบาะสวยตึงไม่ยุบไม่ขาดอยู่ในสภาพสมบูรณ์ตรงบริเวณขอบประตูนะครับสปอร์ตเมทอาร์คเรียงตัวสวยๆเห็นไหมฮะ เนี่ยครับเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับป้ายแดงเป็นแบบไหนนะครับคันนี้เป็นแบบนั้นเลยนี่คือสภาพสวยเดิมครับผมชี้ชัดให้ดูน็อตไม่ขันไม่ไขเลย นะครับตรงบริเวณชายบันไดเนี่ยฮะ เหลี่ยมคมต่างๆคมกริบเลย หมายความว่าอะไรครับใหม่กริบแบบนี้นะครับรถใช้งานน้อย นะครับนี่คือรถสภาพเกรด A ครับแบบนี้นะครับสปอร์ตเมทอาร์นะครับจุดปะทะตัวรถไม่มีพลิกตะแคงแน่นอนนะครับมั่นใจได้ด้านข้างนะครับตรงนี้ เนี่ยครับสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้เลยโอ้โหคันนี้นะครับคันนี้ดาว สองแสนนะครับผ่อนเดือนละ หมื่นเก้าพัน เจ็ดสิบสอง งวดครับรับคันนี้ไปใช้กันเดี๋ยวผมทำสปาชุดใหญ่ให้เลยนะครับคันนี้ผมย้ำก่อนเพิ่งเข้ามานะเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำสปานะครับเดี๋ยวผมทำสปาชุดใหญ่ให้เลยนี่เลยครับจะหาตู้สวยทั้งทีจะหาตู้สวยสักคันนะครับต้องคันนี้เท่านั้นครับเข้ามาใหม่ๆมาเร็วไปเร็วแน่นอนนะครับเบอร์โทรด้านล่างครับศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้า add ไลน์ได้เลยครับเบอร์นี้ช้าหมดอดขับนะครับตรงนี้นะครับใช้ระยะเวลาการจัดไฟแนนซ์สำหรับลูกค้าเครดิตดีนะนะครับลูกค้าเครดิตดีเลยเป็นพนักงานบริษัทนะครับเซ็นวันนี้พรุ่งนี้รับรถก็ได้นี่ฮะว่ากันอย่างนี้เลยนะครับสวยมากครับคันนี้ด้านหลังนะครับได้เป็นไฟท้ายแบบ two-tone ดาบท้ายโครเมียมนะครับกระจกไล่ฝ้ามีมาให้กระจกช่วยมองหลังไฟเบรกดวงที่สามเป็น แอล อี ดี นะครับได้ที่ปัดน้ำฝนหลังมีมาให้ด้วยนะครับคันนี้ได้กล้องถอยมาด้วยนะคันนี้ติดตั้งกล้องถอยมาเรียบร้อยแล้ว นะครับใช้งานรับงานได้เลยนะครับเปิดออกมาฝาท้ายนี่ฮะสวยเดิมโอ้โห คันนี้นะครับที่สุดของความคุ้มเลยนะฮะสะโพกท้ายผมพาดูนะครับจุดปะทะตัวรถตรงสะโพกท้ายนี่เดิมมาก เลขไมล์นะครับเลขไมล์น้อยขนาดนี้นะครับนี่ฮะตัวรถนี่ใช้ไม่โทรมเลย นะครับตรงสปอตเม็ดอาร์คไล่เรียงกันมานะครับตรงบริเวณจุดปะทะด้านหลัง นะครับสวยเดิม ด้านบนนะครับตรงนี้ปั๊ม L ชัดเจนนะครับความสะอาดเดี๋ยวผมเคลียร์ให้นะผมย้ำก่อนคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ นี่ฮะปั๊ม R ด้านขวาชัดเจน นะครับตรงบริเวณสปอตเม็ดอาร์คนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยใครหาอยู่นะครับคันนี้เข้ามาแล้วนะครับแนะนำเลยนะฮะนี่ครับไฟท้ายแท้ไทยโคโตเดิมโรงงานเลยนะครับพื้นปูใหม่ให้เรียบร้อยแล้วด้านข้างบุข้างให้เรียบร้อยแล้ว นะครับฝาท้ายสวยเดิมนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบนี้ นะครับเดินทางกับครอบครัวทำทัวร์ต่างๆรับงานบริษัทได้ครับรับส่งพนักงานต่างๆนะครับตอนนี้ high season แล้วนะครับเอาไปต่อยอดธุรกิจนะครับล้อหมุนได้เงินต้อง Commuter เท่านั้นครับคุ้มค่าแน่นอนด้านข้างนะครับนี่ฮะฝั่งขวาสวยเดิมตรงคมนะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมนะฮะมองไปยาวๆนะครับไม่บิดไม่เบี้ยวเลยอยู่ในสภาพสมบูรณ์นี่ฮะนี่คือแรกรับนะครับยังสวยขนาดนี้เดี๋ยวผมทำสปาชุดใหญ่ให้ผมย้ำก่อน นะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าที่ซื้อคันนี้ไปนะผมบอกเลยว่ามีแต่ความคุ้มค่าจริงๆครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยครับ ภายในนะครับพวงมาลัย standard มาตรฐานเดิมโรงงานเลยนะครับแอร์แบ็กคู่หน้ามีให้พร้อมตรงบริเวณเข่าคนขับทั้งหมดสามจุด พวงมาลัยได้เป็นแบบยูริเทนนะครับนุ่มๆนะครับคันนี้เลขไมล์นี่เลยฮะ แปดหมื่นหนึ่งพัน วิ่งน้อยมากๆครับคันนี้นะครับไมล์ แปดหมื่น เท่านั้นเองใครหาอยู่เข้ามาแล้วเกียร์ออโต้ไมล์น้อยคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับผมแนะนำเลยมาเร็วไปเร็วนะครับตอนนี้นะฮะใครดูคลิปนี้อยู่นะครับโทรตอนนี้ได้เลยนะครับเบอร์โทรด้านล่างโทรตอนนี้ได้เลยนะครับคุ้มค่าแน่นอนมาเร็วไปเร็วครับคันนี้ด้านข้างนะครับกระจกนะครับได้เป็นไฟฟ้า Full Auto คู่หน้าเลยนะครับข้างปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อย central lock ล็อกกระจกมีให้เรียบร้อยนะครับที่วางแก้วน้ำต่างๆนะครับนี่ฮะแก้วน้ำนะครับ built-in ตรงคอนโซลให้สวยๆคอนโซลสะอาดสะอาดคันนี้เป็นรถหน่วยงานเช็คระยะศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเข้ามาใหม่ครับนี่ฮะ ยังไม่ได้ทำสปานะครับคันนี้แรกรับยังสวยขนาดนี้เลยนะครับสวยกริบเลยนะครับเอกสารคู่มือต่างๆอยู่ครบๆแบบนี้นะครับคันนี้เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนะครับอ่า นะฮะคันนี้ได้เป็นหน้าจอแบบ touchscreen นะครับ Pioneer นะครับพร้อมกล้องถอยให้เรียบร้อยแล้วโอ้โหคุ้มค่ามากๆครับคันนี้แอร์เป็นแอร์แบบ manual นะครับ traction control มีให้นะครับควบคุมแอร์หลังจัดไปนะครับเบรกมือมาตรฐานก้านยกตรงนี้นะครับเบาะคันนี้ข้อสังเกตคือเราได้เป็นเบาะหนังตัวใหญ่นะทรง captain seat headroom สะอาดสะอาดม่านบังแดดพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยฮะ นี่ฮะสวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับใครกำลังมองหารถเนี่ยฮะสักคันหนึ่งนะครับด้านหลังสวยมากบ่องแบ่ง เบาะด้านหลังนะครับเป็น สี่ สาม สาม นะครับด้านหลังสิบที่นั่งด้านหน้าสองที่นั่งสิบสองที่นั่งนะครับนี่ฮะสมบูรณ์ลงตัวรับงานได้เลยคันนี้รับงานบริษัทรับส่งพนักงานได้เลยครับทำทัวร์ต่างๆจัดไปเลยคันนี้นะครับคุ้มค่าแน่นอนโอ้โห ไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับคันนี้ใครหาอยู่โทรด่วนตอนนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อเลยครับ สำหรับเครื่องยนต์แน่นอนครับ คันนี้ได้เป็นขุมกำลังดีเซลนะครับ หนึ่ง จี ดี ครับ สองจุดแปด ลิตรนะฮะโอ้โหความแรงแกร่งประหยัดหายห่วงเลยนะครับความเดิมนะครับผมพาดูความเดิมคันนี้ย้ำก่อน เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำสปานะครับนี่ฮะสภาพสวยเดิมผมพาดูโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับตรงบริเวณแขนหน้านี่ครับสวยเดิมแบบนี้ นะครับปั๊ม R ชัดเจน โครงสร้างเดิมเลยครับสปอร์ตเมนอาร์คด้านในนะฮะเรียงตัวสวยๆแบบนี้ นะครับไล่เรียงกันมานะครับนี่ฮะน็อตไม่ขันไม่ไขซอกในสวยกริบเลยนะครับน็อตฝากระโปรงสวยเดิมเห็นไหมฮะ บริเวณซีลซิลิโคนนะครับใต้ฝากระโปรงสวยเดิมเลยนะครับความสะอาดเดี๋ยวผมเคลียร์ให้ทุกจุด แต่ผมพาดูจริงใจแบบนี้เลยครับนี่ฮะให้ดูสติกเกอร์ warning ต่างๆนะครับด้านในเป็นสีเทาชัดเจนสติกเกอร์มอกชัดเจนนี่คือสภาพแรกรับครับพากันดูแบบนี้เลยฮะ ลูกค้าหลายท่านเนี่ยสบายใจแล้วนะครับดูคลิปนี้จบนะตัดสินใจได้เลยนะครับผมพาดูด้วยความจริงใจแบบนี้เนี่ยฮะตรงบริเวณตัวรับฝากระโปรงนะครับซับในเดิมปั๊ม L แขนหน้าเดิมนะครับสปอร์ตเป็นอาร์คเดิมหมดเลยทุกจุดไฟหน้าแท้ไทยโคอิโตะเดิมโรงงานแบบนี้นะครับคานหน้าคานหม้อน้ำเนี่ยฮะสปอร์ตเป็นอาร์คเดิมหมดเลยนะครับสวยๆกริบๆแบบนี้นะครับคันนี้ไมล์แปดหมื่นเช็คระยะศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ตรวจสอบได้เลยนะครับมั่นใจได้เลยครับ สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหารถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้คุ้มๆไมล์น้อยๆไว้ใช้แนะนำเลยครับคันนี้ Commuter สองจุดแปด GL นะครับคันนี้ได้ปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับเลขไมล์แปดหมื่นเท่านั้นเองนะครับเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งไม่ถึง หกสิบ โลครับรถหน่วยงานเช็คระยะศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับคันนี้นะครับป้ายแดงออกห้างล้านสามแน่นอนแต่วันนี้ราคาค่าตัวคุ้มๆไปเลยนะครับเพียงหนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทเท่านั้นครับคันนี้ดาว สองแสน ผ่อน หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบสอง งวดรับไปใช้กันครับรายได้ สี่หมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบ ไม่ต้องค้ำเลยครับเบอร์โทรด้านล่างครับศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้าเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทยเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับสะดวกสบายมั่นใจได้ต้องซื้อรถกับวินรถตู้ครับคุณจะได้แต่รถตู้เกรด A แบบนี้ไว้ใช้แน่นอนวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามและรับชมนะครับรถตู้สวยๆคันถัดไปคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนฝากติดตามกันด้วยครับวันนี้วินรถตู้ขอตัวลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ